ที่มาฝึกงานลำสุดตลอดไปกรับขอบพระคุณครับใช้ทั้งเวลาเพื่อไปอบรมเยอะก็ร่วมเป็นทีของท่านหมอใช้วอลมาตั้งแต่เก่าก่อนเป็นมงคลยิ่งที่วันนี้ ให้โอกาสพี่น้องในส่วนของจำนวนสี่คนด้วยกาวไปด้วยท่านรองอะัดผมนายอันศิษย์สุนทรัตน์ที่ดีโครงการปกครองครับครับผมนายกฤษกมนายเชาวัจุนทีชอเสียข้าหรเสียแปครับนายสุภชัยเอกุลผู้ว่าการจังหวัดผมนายธีระโอเมืองนะทีบดี ครับที่ได้ร่วมกันกับเพื่อนธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องของการประเมินแนวปซึ่งนับว่าเป็นส่วนที่สองนะครับโดยรับฟังการตัดสิที่เพื่อความรุ่งเรืองสูงทั้งอย่งที่ต้องดำเนินต่อไปนะครับท่านอาดุคินชาเวลูประธานค่ะก็ดิฉันก็สัขอบคุณค่ะซาบินาไทรเซตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านประหลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นสมาชิกสขอความร่วมมือจากข้าราชการท่าต่อจากนี้ไป

!

Hãy cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không được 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 không không được không được

ได้นัก,กัน่กับทางรัฐสภาแล้วว่าวันที่12และ13มัถุนยายนใช่ไหมครับเดี๋ยวพอเรียบร้อยเสร็จแถลงนโยบายเรียบร้อยเสร็จก็จะแบ่งหน้าที่ให้กับท่านรัฐมนตรีทั้งสามท่านม,มีในใจยังครับว่าจะแบ่งใครจริงๆอย่าไปบอกว่าแบ่งเราทำงานด้วยกันอย่างสไตล์การทางานของผมนี่ทุกคน ด่วยกันดูแลทนนะครับแสดงว่างานที่จะผ่านมาจากแต่ละกรมแต่ละหน่วยงานก็จะได้มอบไปทั้งรัฐมนตรีช่วยแตงละานได้ช่วยการรองแต่ว่าถ้าท่านรัฐมนตรีช่วยแต่ละท่านวันนี้เนี่ยมีพื้นที่นะครับมีเป็นทุกท่านทุกท่านก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้แทนพระสเดารด้วยเป็นปสสด,ด้วย ท่านสาบิดาเนี่ยท่านถือว่าช่วยทํางานด้านการเมืองให้กับพรรคูมิใจไทยมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าจะไปบอกว่าแบ่งเป๊ะแล้วดูตรงนั้นเลยใช่ไหมปัญหามันมีทุกหน่วยงานเราก็ต้องช่วยการประสานงานช่วยกันดูแลทํางานให้กับกระทรวงบ้านไทยค,คุณซาบิดานี่จะให้ดูเรื่องเกี่ยวกับปากผู้หอิิคนมาเฟียต่อคุณชาดาเลยครับตรงนี้จะ บอกวันที่ไปจะต้องไปนั่งพิมพ์คำสั่งทำไมเราเด็นไหมเออเดี๋ยวดูทุกกลับไม่มากหรอกครับนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนของผมนี่บางทีผมวานท่านทรงสั่งไปดูงานในภาคอีสานตอนเหนือใช่นไหมที่มันเกี่ยวข้องกับทุกกรมที่เกี่ยวข้องกับที่ที่กรุงมาไทยดูแลอย่างแน่นอนเลยอ่ะเห็นกรุงเทพหานครก็ต้องให้ท่านที่รัฐไปดูเพราะท่านเป็น พอสอบพนเศมานครงานต่างที่เกี่ยวข้องกับพิเศษมานครไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการไฟฟ้านครหรือว่าหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับกรมการปกครองกรมท้องถิ่นอะไรที่ส่วนที่มีส่วนต้องสนับสนุนพิเมานครผมก็ต้องไว้วานท่านที่รักให้ไปดูเลยแต่ถ้าเกิดบอกปักไม่มากแสดงว่าคุณซาบิดายก็น่าจะมาดูแผนก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดูนโยบาย ฝังนโยบายของนายกก่อนแล้วก็มีอยู่แค่หกกรมเองนะครับการแบร่งงานอย่างที่ผมเรียนนะครับแบ่งแบ่งงานยังไงก็ต้องช่วยกันดูแลกันทุกคนมาแล้วนะครับที่ <fi> อนจะมาค่ะคุณชาดามันจะได้ดูแลปัญหาที่เกี่ยวกับก่อนที่มันรุนแรงอะค่ะหลังจากนี้แล้วดูข้างหลังดิ ihi. ว่าหน้ากลัวกว่าคุณชาดาย <c oughs> แสดงว่าการเป็นแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเรื่องของการไปดูพวกพวกที่แบบผู้มีทธิพอะไรต่างๆใช่ไหมผมว่าตอนนี้ผู้มีทธิพนสำหรับผมวป็นรับมตรีด้วยสองคนนี่แหละรัฐมนตรีขาถ้าจะให้ทำนิยามของของยุคยุคมหากไทยตอนนี้คือใช้ว่าอะไรผมว่าเป็นจุดแข็งของกระทรงมหาไทยและรุฐมตรีทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ในในยุคนี้เนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่ อย่างที่ผมเลยครับผ่านศึกสงครามทางด้านการเมืองมาแล้วทั้งนั้นเลยมีความเข้าใจมีความทุ่มเทมีความตั้งใจที่จะรับใช้นี่น้องประชาชนแล้ชาติบ้านเมืองน,นะครับทุกคนมีการศึกษาที่เพียบพร้อมมีประสบการณ์ที่เพียบพร้อมนะครับแล้วก็ยังมีคนที่มีประสบการณ์ต่างๆช่วยกันแนะนำนะครับอย่างท่านศาบิดาท่านก็เรียกผมอารูกครับก็เรียกอารุ่มเกื่จบแล้วล่ะนะครับก็ต้อง ต้องมีอะไรก็ต้องต้องต้องไหว้วานต้องแนะนำนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นจะเป็นเป็น,ปนการทำงานที่ที่ทมีความคล่องตัวมีความซอฟต์นะครับแล้วก็แต่ว่ามีพลังนะครับเพราะฉะนั้นผมดีใจนะผมเป็นเกียรติที่ได้มีรัฐมนตรีช่วยทั้งสามท่านแล้วก็สองท่านเป็นสุภาพส,สตรีเนี่ยมันเป็นปาฏการณ์ที่ไม่ค่อยเกิดบ่อยนะัก ในกนระทรวงมหาดไทยนะครับผมเชื่อว่าพราราชการทุกคนก็ก,ก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการดํเนินเรื่องเราก็ได้ขอให้ท่านได้ช่วยพิจารณาในเรื่องของการตรากฎหมายหรือพระราชบัญญัติควบคุมการใช้กัญชาเพื่อการแทรกแซงต่อไปแสดงว่าเห็นเขาาจารครับก็คือ,อเรื่องนี้ทงังท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีส,นสิทนสท่านได้ ก่อนที่ท่านจะพบตำแหน่งไปท่านท่านก็ได้มีการาหารือร่วมกันกับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าสรุปออกมาก็คือจะมีการออกกฎหมายควบคุมกัญชาเพื่อให้มีความชัดเจนเลยว่าการใช้จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมและจะมุ่งเน้นในเรของการแพทย์สุขภาพ เห็นล่าสุดในนโยบายรัฐบาลนะคะเรื่องของเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ด้วยทางรัฐภูมิใจไทยจะแสดงจุดยืนเรื่องนี้เห็ไงก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับกฎหมายเรื่องเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เนี่ยถ้ามันก็จะต้องมีการแก้ไขถามว่าเห็นด้วยไหมที่รัฐภูมิใจไทยเห็นด้วยไหมที่ต้องมีเห็นด้วยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จัดดูนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มีสร้างรายได้สร้างงานที่ทำให้ถึดสร้างงานนะครับ เราเราก็ต้องมาดูว่าทํายังไงให้คนไทยได้ประโยชน์สูงสุดการจ้างงานการมีอุตสาหกรรมสนับสนุนการสร้างรายได้ต่างๆที่ใช้คนไทยทใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยให้มากที่สุดนะครับเราก็ต้องมานั่งปรับในเรื่องของโซนนิ่งยังอีกเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังติดปัญหาเรื่องโซนนิ่งอยู่นั้นถ้าเปลี่ยนเป็นเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์มื่อไหร่เราก็ต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องโซนนิ่ ่วนจะแก้ยังไงนะก็ต้องหาเลยกับคุณจะแยวน,นี้แปลว่าก็ยอมลดลงลหน่อยหนะ่อยอะไไหมเพราะว่าก่อนอันนี้นเห็นว่าเหมือนค้านอะไรเงี้ยไม่เอาม่ได้ค้านไม่เอาเนี่ยผู่ือข่าวไม่เอาเลยที่ไหนล่ะใช่ไหมก็บอกว่าต้องดูว่าถ้าคนไทยได้ประโยชน์ใช่ไหมครับประเทศไทยได้ประโยชน์มีการให้สูตรเห็นชัดเจนว่าเศรษฐกิจจะเติบโตขึ้น คนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นนั้นะต้องเน้นไปที่พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยนะเราเราก็มานั่งนั่งปรับให้คือเป็นตัวเทนเมน์คอมเพล็กซ์เดี๋ยวเพิ่งไปนึกถึงบ่อนถึงคาสิโนโถึงกฎหมายอย่างเดียวคำว่าอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์คือก็คือคือทุกคนมามีห้างสรรพสินค้ามีศูนย์อาหารมีศูนย์สนุกมี คอนเสิร์ตพอมีอะไรต่างๆมากมายมีโชว์นะครับซึ่งก็จะเป็นที่ดึงดูดของของให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าเป็นไปได้เราก็ไปกระจายอย่าไปฟิกไปตรงไหนตรงไหนกระจายให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่โอ้โหถ้าไปแล้วมันจะพลิกพื้นพื้นที่นั้นให้อย่างที่ ไม่มีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจก็ให้เป็นพื้นที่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 สามารถสร้างไรายได้ให้กับคนในในใน,ในพื้นที่นะมันก็มันก็จะจะเป็นประโยชน์โดยรวมครับคือวันที่เงื่อนไขเหมาะสมคุณจะไทยก็สนับสนุนใช่ไหมครับการมาร่วมรัฐบาลนี่เป็นพักร่วมนะเป็นรัฐบาลที่มีพักร่วมรัฐบาลอยู่ตั้งห้าหกพเนี่ยโดยกติกามารยาทมันก็ต้องสนับสนุนกการจัดการอยู่แล้วถ้าเราไม่สนับสนุน เดี๋ยวพอถึงตานโยบายเราฝั่งนู้นไม่สนับสนุนประชาชนได้อะไรประเทศประเทศได้อะไรถูกไหมเพราะเราเราต้องสนับสนุน่องมีการขับเคลื่อนแต่ทุกอย่างต้องถูกต้องตามคุณนองคลองทมไม่ผิดศีลธรรมนะครับเกิดประโยชน์อย่างชัดเจนต่อส่วนรวมสางพิธีก็ต่ออย่างงี้นะครับของน้าเข้ามาโซวันแรกมีดูเรื่องงานยามถามแรื่มงทนร้างดูเรื่องงานอะไรบ้างไม่ทำวันนี้เข้ามาโซวันแรก ผมว่าชีวิตพวกเราเดิกสะดวกได้ตื่นมาตอนเช้าเข้าห้องน้ําไม่เตะโต๊ะไม่เตะขาโต๊ะถือว่าสะดวกแล้วก็มาถึงขับรถมาถึงกระทรวงมหาไทยรถไม่ชนนะลงมาจัดการทุกอย่างได้ตามกําหนดการก็ถือว่าที่เป็นเป็นเรื่องที่ดีแล้เราเราอาใจมาทํางานนะครับเราทําแต่ตั้งใจทําแต่สิ่งที่มัน เราเราเรามั่นใจว่าเราจะทาความดีแล้วก็ทาประโยชน์ให้กับคุณเลิกบอกอีกสามวันไม่ทำนี่มันก็ไม่ได้เะครับเพื่อเองครับเพื่อเงเองก็ต้องเยอะารัฐบาลนี้จะต่อหน้าตาพันอยู่จนครองสามปีได้นะครับที่เหลืออยู่อะรถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วก็มั่นใจครับท่านนายรัฐมนตรีแพรทองทานท่านพูดจากผมเสมอว่าเราเรามาทําสิ่งที่ดีให้กับ บ้านเมืองนะช่วยกันทำผมก็มั่นใจว่าจะอยู่เครบเธอเหมือนถัมคุณช่วยไหมในยุคนี้จะเรียกมหาไทยทีมอะไรบ้างนยุคนี้จะเรียกชื่อ่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดสิงสิงสิงสองอะไรนะสิงสองคู่อยู่ในกระทรวงมหาทไทยร่วมกันได้